สวย สวยเพื่อน1,400สวยเพื่อน3,000สวยเพื่อนสวยเพื่อน1,500เพื่อนโอเคพอเลิก เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกฟังทุกท่านด้วยนะวันนี้มาอยู่กับผมสล็อตมานะวันนี้พามาเล่นเกม Mahjong Ways 2เส้นทางมาจองเวมากระทุน2,000นี่ มาฉากแรกนะครับผมจะบอก step สูตรง่ายๆนะ ง่ายๆพิชิตเงินหมื่นนะทุน 2,000 แบบนี้กด bet 10 10หมุน auto turbo คอยดู step นี้ โหดเหี้ยม นี่ดู2ปังแตกเป็นวายแล้วมี3มี5มีอะไรไหมมีอยู่วายโอ้โห3สวยงาม150แล้วมีวายเต็มระบบสวยงามดี550มาอีกดีขอ3ขอเขียว3เขียวไม่มานะโหเป็นไงอะ step นี้สุด bet 10ไล่ bet ให้เช็ดตัวงงดิสัตว์ ไปได้ไป736โอเคหมุนไปอีก โอเคตอนนี้10หมุนแรกนะได้กำไรมาอยู่ที่636พอเลิกแค่นี้แหละ เดี๋ยวเพื่อน พอได้จังหวะนี้นะได้มาปั๊บ ขยับ เป็น bet 20หมุน auto turbo เหมือนเดิม ดูดิปัก ปัก สวยดีเพื่อน สวยดีเพื่อน470มาดีเพื่อน ไหลไป2โอ้โห bet ยี่ จ่ายไป2,700ไอ้ bet ยี่นะเพื่อน ซึ่งหมุน auto turbo สูตรนี้สูตรเราฉบับเฮียสามานัท โอเค3มาแต่3ไม่ลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ5 4 3 2 1เดี๋ยวพี่ได้เกิดได้เฉิดได้ฉายนะคอยดู โอ้โห scatter ไม่ลง5 3ปัง5 3ปังไม่มา เฮ้ย มาดิมี5ปึ้ง5ขีดปึ้งโอ้โห150นะ bet ยี่กด20ทีแรกได้กำไรมา3,600ไอ้เหี้ยจะเชื่อ
大家小心，
ไป
我听牌了。
ขยับต่อไป bet 50 scatter 2ตัว อีกตัวไม่มา โอ้ยสวยสวยงาม5ขีดไม่ลง แต่ก็แตกมา1,060อยู่ เอาเรื่อง2เยี่ยมว่า2แถวแบบนี้จ่ายหนักไหม ไม่จ่าย มันลุกจัด เอาละ bet 50เริ่มแล้ว ยังคง10หมุน auto turbo เหมือนเดิมนะเพื่อน ปาก โอ้ยแตกดีเนี่ยมาจองเวรอบนี้ ที่วันนี้มาจองเวแตกดีจัด สองใส่สี่เหลี่ยมปังให้มีวายจ่ายต่อไหมมีต่อดิ5แถวแรก3มาไหมโอ้โห ไอ้เหี้ยจ่าย1,700ไอ้ดูดิ5แถวแรกมาแล้วโอ้โหบานอะ โอเคเฮ้ย ของดีมาจอง เมื่อกี้ผมกด กี่หมุนนะ อุ้ย แจ๋ว แจ๋ว4,240รอบนี้ จ่ายดีว่ะเฮีย มา 13,100กับเบ็ด110ทีกดเองปัง ปัง5ปังสวยแต่มันวายปังโอ้โห2ไม่ได้ โอเคไว้2แถวแล้วมี5แถวระบบปังเอาให้480มาอีกสวยงามอีก450ไม่ไหว อยากจะบอกสูตรเคล็ดลับอย่างอีกอย่างนะเพื่อนได้แล้วเลิก2ขีดสวย ปังมีวายปังมีปัง ไม่ปัง อีกนิดแล้วกัน ฮ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหมบอกแล้วได้แล้วเริ่มแล้วเพื่อน เบ็ด100นะเริ่มแล้ว2ปั๊บแต่มันวายปั๊บมี2มีโอ้ยแดงตัวแดงสวยงาม2,000จ่ายไปที่ตัวแพงอ่ะ อีก4ได้ไหม แต่ scatter ไม่ลงนะเพื่อน ปัก ปัก scatter ไม่มา สวย สวยเพื่อน1,400สวยเพื่อน3,000สวยเพื่อนสวยเพื่อน1,500เพื่อนโอเคพอเลิก หลายช็อตท้าย โอ้โห bet 100พอช็อตนี้ช็อต จากลาเพื่อน โอเคสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ